การเห็นนักกีฬาประสบความสำเร็จยังเป็นแรงบันดาลใจให้เยาวชนและประชาชนทั่วไปหันมาสนใจกีฬาและเห็นความสำคัญของการออกกำลังกายด้วย นอกจากนี้ Exim ยังเห็นว่าการพัฒนากีฬาสามารถสร้างอาชีพที่เกี่ยวข้องกับนักกีฬาได้เพิ่มขึ้น ไม่ว่าจะเป็นโค้ช ผู้ฝึกสอน ผู้จัดการทีม และตำแหน่งงานอื่นๆในวงการกีฬา ทั้งยังช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจท้องถิ่นจากการจัดกิจกรรมกีฬาและการแข่งขันระดับนานาชาติ ยังสามารถดึงดูดผู้ชมและนักท่องเที่ยว ซึ่งนำไปสู่การสร้างรายได้ให้กับธุรกิจท้องถิ่น เช่นโรงแรม ร้านอาหาร และการขนส่ง ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าโครงการหนึ่งกีฬาหนึ่งรัฐวิสาหกิจจะเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติ ทั้งในด้านการพัฒนาการกีฬา การส่งเสริมสุขภาพ การเสริมสร้างเศรษฐกิจ การสร้างชื่อเสียง การเสริมสร้างความร่วมมือระหว่างภาครัฐและเอกชน ซึ่งทั้งหมดนี้จะนำไปสู่การพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน